สวัสดีนะครับสวัสดีแฟนหมัดแฟนมวยทุกท่านนะครับสวัสดีแฟนมวยไทยเจ็ดสีทุกท่าน วันนี้นะครับมาพบกับผมต้นมวยเด็ดสามดาวทางช่อง YouTube นะครับทุกท่าน วันนี้นะครับผมนั่งอยู่ที่ท่าเรือสาทรนะครับวันนี้จะมาวิเคราะห์ มวยรักมวยชอบ ช่องเจ็ดสีนะครับช่องเดียวนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ เจ็ด ธันวาคมสองห้าหกแปดนะครับ มวยไทยเจ็ดสีนะครับน้ำหนักเนื้อตัวหลังชั่งน้ำหนักนะครับ ก็มีเจ้าพายุชายนะครับคู่ที่หนึ่งจะพบกับ ฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิง พายุชายโชติบางแสนนะครับ พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์พายุชายมา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสอง ขาดไป ศูนย์จุดแปด นะครับอายุ ยี่สิบ ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ หกสิบสามกิโล เป็นมวยจากกำแพงเพชรนะครับสำหรับเจ้าพายุชาย เป็นมวยจากกำแพงเพชร ก็เป็นมวยไฟเตอร์เตะขาต่อยหมัด หลักเหลี่ยม ไอ คิว มวยดี เตะขาต่อยหมัดรุนแรง สำหรับเจ้าพายุชายส่วนฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงนะครับเจ้าประจำช่องเจ็ดสีนะครับ เป็นมวยจากสงขลา ซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติเพชร ซ้อมอยู่ที่ค่ายใหญ่น้ำเลี้ยงดี หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เท่าพิกัดเลยนะครับอายุ ยี่สิบ ปีเท่ากันส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นมวยจากสงขลาน้ำหนักปล่อยอยู่ที่ หกสิบเอ็ด กิโล ฟอร์มหลังก็สดด้วยกันทั้งคู่ชนะมาด้วยกันทั้งคู่ ตลาดหลักทรัพย์นะครับสามสองอยู่ที่ฉัตรชัยน้อยคู่นี้ให้ไปที่ฉัตรชัยน้อยนะครับชอบไปที่ฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิง เนื้อตัวก็มาดีทั้งคู่ ส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นเพชรเหนือ ต๋องเชียงใหม่นะครับหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์จะพบกับชามะนาว ชามะนาวมราชภัฏอุบล หรือว่าชามะนาวสันติอุบลนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์เพชรเหนือมา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดหก ส่วนชามะนาวมา หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดสี่ ลดไป ศูนย์จุดสี่ เพชรเหนือขาด ศูนย์จุดสี่ เพชรเหนืออายุ สิบแปด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ส่วนชามะนาวอายุ ยี่สิบ ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ สูงกว่ากันนิดหน่อยนะครับตลาดหลักทรัพย์ สิบเก้า อยู่ที่เพชรเหนือ คู่นี้นะครับชอบไปที่เพชรเหนือนะครับจังหวะฝีไม้ลายมือหลักเหลี่ยม ไอ คิว มวยศอกคม นะครับดูดีกว่าแน่นอนส่วนชามะนาวก็เป็นมวย เข่าในแข็งแรง ไปปลายไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่นะครับคู่นี้นะครับให้ไปที่เพชรเหนือต๋องเชียงใหม่นะครับ คู่รองนะครับคู่รองเป็นการชิงแชมป์ ว่างหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับทุกท่าน เป็นเจ้าก้องธรณีสันติอุบลนะครับจะพบกับดาวิชชี่หรือว่าน้องแชมป์สวนอาหารปีกไม้ น้องแชมป์ลักกี้บันเทิงนะครับตลาดหลักทรัพย์สิบเก้าอยู่ที่ก้องธรณี จะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับแต่ชิงหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับก้องธรณีมา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหก ลด ศูนย์จุดหก ส่วนดาวิชชี่มา หนึ่งร้อยสิบสี่ เท่าพิกัด คู่นี้นะครับเตะขาต่อยหมัดเป็นมวยไฟเตอร์ด้วยกันทั้งคู่ หนักแรงทุกลูกทั้งคู่นะครับเตะขาต่อยหมัดศอกคม เจ้าก้องธรณีก็อายุ สิบแปด ปีเป็นมวยจากอุบลราชธานี เป็นมวยไฟเตอร์สดเดือหลายส่วนดาวิชชี่นะครับ ก็เป็นมวยเก่าเก่าเกมนะครับน้องแชมป์ รายนี้นะครับเตะขาต่อยหมัดดุดัน ตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ก้องธรณีสิบเก้าคู่นี้นะครับผมชอบฟอร์มสดนะครับได้ใหญ่ด้วยครับก้องธรณี สันติอุบลจะกระชากแชมป์หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์กลับค่ายนะครับ ก็ชอบไปที่ก้องธรณีนะครับทีเด็ดสามดาวเลยครับก้องธรณี สันติอุบลนะครับส่วนคู่เอกประจำรายการนะครับเป็นเก้าล้านสจแดนระยองพบกับสมิงแดง เบสชะอวดนะครับหรือว่าสมิงแดงวันของโอม สมิงแดงเพชรสี่หมื่นนะครับ ตลาดหลักทรัพย์นะครับอยู่ที่ เก้าล้านสจแดนระยองนะครับ สิบเอ็ดแปด ขยับไปสามสองเกือบห้าสามนะครับตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ สิบเอ็ดแปด สามสอง ห้าสาม ประมาณนี้นะครับสมิงแดงก็เป็นมวยเข่าในล้วนๆนะครับ เป็นมวยไม่ได้เก่งอะไรมากฟอร์มหลังก็แพ้พรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ส่วนเก้าล้านแพ้ระดับยอดมวยนะครับแพ้เจ้ายอดกตัญญูจิตเมืองนนท์คู่นี้นะครับ จะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์เก้าล้านมา หนึ่งร้อย ยี่สิบแปดจุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง ส่วนสมิงแดงนะครับมา หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสี่ ก็ลดไป ศูนย์จุดสี่ คู่นี้นะครับสามสองหน้าต่อครับเก้าล้านสจแดนระยองนะครับ ก็เป็นมวยที่เด็ดประจำรายการนะครับเก้าล้านสจแดนระยองนะครับไปทวนนะครับมวยรักมวยชอบนะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับชอบไปที่ฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิง หนักแรงทุกลูกชกที่นี่เก่งมากๆเด็กคนนี้เก่งเป็นพิเศษ คู่ที่สองชอบไปที่ เพชรเมืองเหนือต๋องเชียงใหม่ คู่ที่สามรองคู่เอกชิงแชมป์หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ชอบไปที่ก้องธรณี สันติอุบลทีเด็ดสามดาวเลยนะครับมวยคู่นี้นะครับ อาศัยความใหญ่ขย่มรุ่นพี่นะครับ เด็ดสามดาวนะครับก้องธรณี สันติอุบลส่วนคู่เอกนะครับ มองว่าแบเบอร์ครับเก้าล้านสจแดนพระยองนะครับก็ขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆนะครับใครที่อยากจะ สนับสนุนงานนะครับสนับสนุนงานสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ที โอ เอ็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง ห้า สาม ศูนย์ นะครับ ที โอ เอ็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง ห้า สาม ศูนย์ ส่วนเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ สาม ครับสวัสดีครับ